ค่ะเรามาต่อกับทางสาธารณสุขอำเภอสุไหงโกลกค่ะเชิญชวนประชาชนนะคะที่มีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะคะฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบแล้วก็บาดทะยักฟรีค่ะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านทั้งเจ็ดแห่งของอำเภอสุไหงโกลกตั้งแต่บัดนี้นะคะไปจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ โรคคอตีบถือว่าเป็นโรคติดต่อเฉียบพลันของระบบทางเดินหายใจนะคะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียโคลินแบคทีเรียมดิฟทีเรียอิซึ่งสร้างพิษแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็มีเนื้อตายเป็นแผ่นหนาในคอหอยหรือว่าหลอดลมทำให้เกิดการตีบตันของทางเดินหายใจติดต่อได้ทางหายใจไอแล้วก็จามรดกันใช้ภาชนะร่วมกันหรือว่าพูดคุยในระยะประชันชิด เชื้อโรคจะเข้าสู่การสัมผัสทางปากหรือว่าการหายใจผู้ป่วยโรคคอตีบหรือว่าผู้ติดเชื้อที่มีเชื้ออยู่ในจมูกหรือว่าคอหอยสามารถแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้นะคะแม้ว่าจะไม่มีอาการของโรคก็ตามผู้ที่เป็นโรคคอตีบจะมีอาการไข้ต่ำๆเจ็บคอไอเบื่ออาหารต่อมาก็จะมีแผ่นฝ้าอมเทาติดแน่นที่คอหอยทอมซินแล้วก็โพรงจมูกกล่องเสียงโดยมีอาการแทรกซ้อนทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบนะคะจนทำให้เสียชีวิตได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าตกใจค่ะที่ผู้คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าโรคคอตีบเกิดจากเฉพาะในเด็กแต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กค่ะที่ไม่มีภูมิต้านทานโรคก่อนหน้านี้โรคคอตีบหายไปจากประเทศไทยนะคะเกือบ ยี่สิบ ปีกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบการระบาดของโรคในหลายจังหวัดซึ่งปีที่แล้วค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบผู้ป่วย สิบหก รายใน แปด จังหวัดได้แก่แม่ฮ่องสอน ฉะเชิงเทรา มหาสารคาม ศรีสะเกษ ชุมพร ปัตตานี สงขลา แล้วก็ยะลานะคะ ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สี่ รายด้วยกัน ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม พบผู้ป่วย สิบ รายในจังหวัดยะลา ตาก จันทบุรี และก็สุรินทร์ในจำนวนนี้ค่ะเสียชีวิต หนึ่ง รายนะคะ ผลการสำรวจก็พบว่าผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ เป็นกลุ่มที่มีระดับภูมิต้านทานโรคคอตีบต่ำสุด ทางสาธารณสุขอำเภอสุไหงโกลกนะคะ จึงได้จัดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักในกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ ซึ่งเกิดระหว่างเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระเทพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ในอายุครบ หกสิบ พรรษานะคะ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งเป้าฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงให้ได้ ยี่สิบแปด ล้านคนทั่วประเทศ ในส่วนของอำเภอสุไหงโกลกค่ะ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นเก้ พันแปดร้อยสิบเจ็ด คน หรือว่า เจ็ดสิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายที่วางไว้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งแคมเปญนี้ได้จัดขึ้นมาเพื่อฉีดวัคซีนกลุ่มเป้าหมายค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่า เป็นวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ แล้วก็โรคบาดทะยักในเข็มเดียวกันนะคะ ซึ่งได้ประโยชน์สองต่อเลย สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เจ็ด ยังมีเวลาเกือบ สาม เดือนนะคะ ก่อนที่จะสิ้นเดือนค่ะ เตือนตัวเองว่าคอตีบเป็นโรคร้าย ผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะ รีบไปหาเวลาไปฉีดวัคซีน กันนะคะ เพื่อป้องกันโรคค่ะ